สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารู้เรื่องอะโวคาโดกันนะครับผม ที่นี่ก็คือฮัสซาบนะครับ เมืองฮัสซาบของอิสราเอลนะครับ อยู่ภาคกลางนะครับผม ที่นี่นะครับนายจ้างเขาจะปลูกอะโวคาโดอยู่ประมาณสิบกว่าที่นะครับ แต่ละที่ก็ประมาณสิบไร่นะครับ แต่ละต้นเนี่ยไม่ธรรมดาครับ ลูกดกมากวันหนึ่งเราต้องเก็บประมาณเกือบจะยี่สิบบล็อกนะครับผมวันหนึ่งนะครับ คนงานที่นี่ก็จะมีสิบหกคนนะครับผมพร้อมทำงานเลยนะครับ งานที่นี่นี่ถามว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีอะโวคาโดนะครับ แต่งกิ่งอะโวคาโด เก็บอะโวคาโด มีหลายสายพันธุ์ครับผม หลังจากนั้นเราก็ต้องมีโคลัมบี้นะครับ ที่มาเข้ามาเสริมนะครับ โคลัมบี้นะครับ ซูมานะครับ เป็นต้นพวกนี้นะครับ งานที่นี่ไม่ต้องห่วงงานเยอะครับ ค่าแรงอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง เชคเกลนะครับ ส่วน โอ ที ก็อยู่ที่ สามสิบหก เชคเกลนะครับ ก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับ เบ็ดเสร็จทุกอย่างก็ได้เงินเยอะนะครับ ก็ตกอยู่ประมาณเกือบหมื่นครับผม หมื่นเช็คนะครับผม หักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน
สวัสดีครับ นี่คือสวนอะโวคาโดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่คือด้านหลังที่เก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเอาไปขึ้น เอาไปเท เป็นเลสนะครับ อันนี้ก็คือมาร์คอะโวคาโด เต็มดินเลยครับ เน่าก็เน่าเดี๋ยวอยู่หันคือกัน สมว่าซั่นเหี่ยเต็มดินอากลากอยู่สม สวนสม กินก็บ่ได้ เอาไว้นี่บ่บ่เท่บ่
เออ คอยบ่เกี่ยวเด้อเตี๋ย
มันหน้าที่ผมขับรถเด้ผมไม่ได้ขับรถเด้
ว่าได้ไหม
ผมไม่ได้ขับรถ ผมว่านะก็พี่ครับ
จำไม่เด้อเลิกบ่ายสาม ครับ อันนี้ก็เป็น เป็นวันศุกร์นะครับผม นี่ก็เลิกงานแล้วครับ นี่ก็สี่โมงครึ่งแล้วครับผม <laughs> อะโวคาโดวันนี้ก็ได้สิบกว่าเหมือนกันครับสิบกว่าเลท เลทก็ประมาณนี้แล้วครับผม กลับบ้านแล้ว
อันนี้ของเราเป็นวันศุกร์จังว่าแล้วไม่ไม่ ไม่
ไปยังว่าอยู่อั่นคือบ่คือบ่เลิกบ่ายสามมามื้อนี้วันศุกร์อ้ายเพิ่นว่าเลิกบ่ายสามว่าซั่นเพิ่นบอกผมเมื่อวานเนี่ยเพื่อนมากันเฮ็ดงานเลิกบ่ายสามเท่าแล้วว่า
เราสิ่งที่เรา
เฮานำมาสั่นจนฮอดสี่เนาะสิเลิกจังได๋บักจอยอยู่นำเฮาเนาะ
เนี่ย จะอยู่เราเนาะ
ซุ่มเขาบักอันนั้นก็บอกอยู่บักสักไล่ก็บอกอยู่เลิกบ่ายสามนะลูกพี่ว่ากันเขาเฮ็ดอยู่กับสร้างเขาเฮ็ดปล่อยเลยว่าซั่น แม่นว่าวะ นี่สวนป่าอะโวคาโดครับผม ที่ยังไม่สูง ด้านบนก็จะมี สายเลี้ยงน้ำครับผม ด้านบนสายเลี้ยงน้ำแล้วก็ ตอนที่มันยังไม่โตเขาไปใช้ อ่าสีทาบ้านนะครับเป็นการพ่นตามลำต้นแล้วก็ตามใบ เพื่อทำให้ใบไม่เหี่ยวไม่เหี่ยวนะครับ ไม่ให้ต้นตาย ก็จะมีสีจะเป็นสีขาวทั้งนั้นนะครับสีขาวพ่นใส่ใบ ตอนที่กำลังปลูกใหม่ๆหรือว่ายังเล็กอยู่ นะครับแล้วหลังจากนั้นพอโตขึ้นมามีดอกมีผลเขาก็ใช้น้ำยาเร่งดอกครับ พอใช้น้ำยาเร่งดอกพอหมากมีหมากอะไรแล้วเขาก็ยังมีไม้พวกไม้มาค้ำนะ มีไม้มาค้ำ เพื่อไม่ให้ มันหักกิ่งมันหักมาโน้มกิ่งไว้ นะครับ แล้วก็จะมีสายปุ๋ยสังเกตดูนะครับจะมีสายใหญ่สายเมน นะครับแล้วก็สายน้ำนะครับมันจะมีปุ๋ยหล่อเลี้ยง นะครับ ทีนี้ก็จะมีการเลี้ยงผึ้งนะครับผึ้งก็จะปล่อยมาไว้นี่ นะครับมาเลี้ยงผึ้งก็คือเพื่อผสมเกสรนะครับ จะได้จับดอกได้ดี อันนี้ก็คือวิถีชีวิตแบบใหม่ของเกษตรยุคใหม่นะครับ ที่ต้อง เรียนรู้เอาไว้นะครับ เพราะว่าประเทศนี้เขาสำเร็จผลมาแล้ว เก่ง ขนาดบ้านเขาเป็นดินทรายครับ มันก็ยังสามารถปลูกผักปลูกหญ้าได้ ไอ้ของเพื่อนนั่นว่าขึ้นบ่ ครับครับ ว่ากลับบ้านกัน
ไปไปเก็บก่อน
อืม
ไปเก็บ
อันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
ไปได้สี่พันกว่า
สี่พันกว่าขาดงานบ่
อืมครับ
ขาดมือหนึง
เดือนเก่าไปหาเลย
อืม ใช่
พันหกพันหนึ่งร้อย เจ็ดร่วมมัน
อืม
มันบวกมันเข้ามา
מה הבעיה? טוב.
เฮ้ย
מה, מה הבעיה? למה אתה כל הזמן חושב אני בעיה?
หายังวะ
מה, מה אתה לא מבין? זה כסף אתה. מה נהיה אתה?
อันเนี้ย
זה tax. ישראל tax. מה אתה חושב? זה הכל זה ככה? Tax ישראל, אוקיי? זה בבית. כן? אתה שלך, בבית שלי. אתה מבין? כן, עם, קל, זה, זה, זה כסף.
อืมเข้าใจแล้วโอ้
מה,
นี่เป็นน้ำไฟ นี่น้ำไฟ
אתה מבין או לא? טוב.
หักคือน้ำไฟกัน
אתה מבין? זה tax ישראל, זה, זה כסף אתה חשמל, גז,
นี่ดีด้วยนี่คือบ่เห็นหักค่าน้ำค่าไฟวะ
זה מתי אתם לא עבודה, סוף יום.
นี่หักค่าน้ำค่าไฟ
זה, כן. מתי אתם לא עבודה סוף יום, מתי גשם? מתי לא, נכון? סוף יום אתם לא עבודה?
นครพนม
כן, כן.
มาละมาละมา
אני לא חם.
<laughs>
עוד מעט יש שם יש שם ברז.
เอ้ยจะเดิน
אתה רואה שם ככה, זרוק את זה, תקרא את זה,
โอ้อะไร เอ้ยบ่สร้างมันเถอะ
לא, איפה
เดี๋ยวเรียนเลย เชิญเชิญ ต่อกันเนาะ เป็นเอาเงินเดือนออก เอาประกาศว่าเอา
แม่ขาวก็ได้
ได้เท่าไหร่ได้สี่พัน
มันก็ลอย
สี่พันเก้า
อืม
เกือบห้าพันขาดไปมือหนึ่ง
ขาดหยุดงานสามมือไปแล้วขาดมือนึง ขาดมือนึงก็ได้ได้เยอะเลยคือว่ากี่ได้เนี่ยบ่ ขาดงานสองหยุดงานสองเขาหยุดให้นะบ่รวมเสาร์ดิ
อ่า เขาก็หยุดให้
ฝนมันตก
อ๋อ
ตกจุดสองเราขาดงานมือนึงเป็นสามมาแล้ว
เป็นสามมื้อ หยุดหยุดงานมื้อหนึ่งคือมีอันนี้อิหยังแปดชั่วโมง
เนี่ยนี่นี่มาหยุดงานนี่ซาบัตนี่ซาบัต
โอ้ อืม โอ้เออเออเออ เอาเอา
งานมือนึงเลยงานสามสี่มือตัวนี้
อืม
ห้าดีห้ากินแห้งๆแล้ว
อยากไปซื้อมายังรถจังสี่
มันได้ไปจอดไว้พูนน่ะ
อืม
ไม่ใช่
อยู่ค่ำซีอยู่หม่องตัดคนละปีปลาข้างนอก
นี่
ไม่ได้จอดเลย ว่าแต่แต่แต่พอมันเกิดหมดแล้ว
<laughs> นี่ก็เป็นอะโวคาโดที่กำลังจับดอกครับผม อีกส่วนหนึ่งนะครับที่กำลังจะ มีหมากครับผมตอนนี้ก็เป็นดอกอยู่ นี่ก็คือรังผึ้งนะครับที่เอามาเลี้ยง ก็จะมีบริษัทต่างๆนะครับที่เอาผึ้งมาเลี้ยง ตัวประสาทผึ้ง ทำ ผสมเกสร อยู่ที่นี่ปลูกเยอะครับยาวไปถึงโน่นครับ อันนี้ก็คือพวกน้ำยาในการเร่ง เร่งดอกเร่งใบ ก็เป็นหัวไบเล็ตในการจ่ายน้ำ นี่ก็คือหัวไบเล็ตนะครับในการจ่ายน้ำ นี่ก็คือโกดังของพวกผมนะครับที่เก็บของ นี่ก็เป็นน้ำยาสีนะครับที่เข้ามา ผสมทำการพ่น ก็ ปลูกเยอะเหมือนกันครับที่นี่นายจ้างก็ ต้องการค่าแรงนะครับช่วงนี้ก็ค่าแรงก็มีการปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นคล้ายๆกับคิวบูธแต่ที่นี่เป็นโมทาร์ฟนะครับผม โอ ที ก็อยู่ที่สามสิบหกนะครับค่าแรงก็อยู่ที่ร้อย ที่ร้อย ที่อยู่ที่สองร้อยอยู่ที่สองร้อยสิบสองนะครับ แล้ว ได้เวลากลับบ้าน นี่ก็คือเบี้ย อะโวคาโดนะครับที่ เหลือๆนะครับก็เป็นสิ่งนี้ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ได้เวลากลับบ้านแล้ว
แล้วคนที่ข่อยให้ผมรู้จักกับเจ้าความเนี่ย
อืม
บอกเธอผมรู้จักกับเจ้าเนี่ย ว่ามือเนี่ย ต้องการความ คือสิบ่ได้ว่าแค่
อืมอยากหาด้วยตัวเอง
ฟังเบิ่ง
เพราะต้องการจากคนอื่น
คือก็สิเป็น
อืม ว่าได้เนาะ
แย่งกับไทยเงี้ยจะเงี้ย
โอ้ยอย่าเฝ้ากลับเนาะ
เงี้ยลักควายเนาะ
มาไกลปานนี้อย่าอย่าเฝ้ากลับ หัวหน้าเฮ็ดหยังหัวหน้า เอาแล้วเด้อผมเมาแล้วเด้อผมบ่ได้เฮ็ดนำเด้อ ฮะ ลูกบ่มีอีก เมียอายุจักปี ฮะ อายุหกปี โอ้ยี่สิบหกปี เอารุ่นใหญ่บ่ ห่างกันบ่กี่ปีเห็นบ่ เอาตัว นี่ก็เป็นของที่ ที่มาอยู่นะครับผม ซื้อของจากรถจอดนะครับ มีการแยกของว่าเนื้อ อาหารทะเล พริกแกงเครื่องปรุงนะครับแล้วก็เป็นเนื้อ อืม นี่คืออาหารการจานเด็ดในการ เฮ็ดกับข้าวนะครับผม